เล่นแมปเจริญเติบโตไดโนเสาร์กัน
ได้
ไม่เข้ามาแล้ว
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวทำการบ้านเสร็จเมื่อกี้
การบ้านใคร
เราดูระบายสีของโลโก้จนมันแห้ง
อ๋อไบร์ททำเสร็จแล้วทำเสร็จตั้งนานแล้ว
มันไม่ขึ้นไปเอ้ยไม่ขึ้นมาไป
น่ะ รอรอแป๊บไบร์ทน่า น่ะไบร์ทโหลดเสร็จแล้ว ดูดิเข้ายัง
ไม่ได้ ได้แล้วได้แล้วมันเข้าแบบ
โอเค
การเล่นเกมพันไดโนเสาร์ เก็บสัตว์อยู่ในบ้านเพราะว่ามัน
นี่เอาสัตว์เลี้ยงมาขายก่อน มันจะได้มีตังค์ไม่ใบชอบได้
ไบ
ฮะ
ไอ้ไบข้างหลังไบเป็นมะม่วง
เออ แล้วทำไม
เปล่าทำไมไบไม่เอาแคนดี้ผสม
หาไม่เจอ
มันมีแคนดี้ผสมด้วยนะเราคนอื่นเขาใส่
มุกบอกว่าถ้าถึงบ้านแล้วมุกจะเข้า แต่มุกยังไม่เข้าสักทีเลย เอวา เอวาแนะนำไข่หน่อย
ไม่มีใครแนะนำ
เพราะมีตังอยู่แปดหมื่นสี่พัน หกร้อยห้าสิบบาท
ก็แปดแสนไม่มีใครแนะนำ อ่ะไอวันแนะนำนะ เออให้เอาไข่ใบละสิบบาท ให้เอาไข่ใบละสิบบาท
มันจะได้เพชรไหมอ่ะใบอยากให้มันได้เพชรด้วย น้อง
แล้วแต่ดวงว่าจะได้ไหมล่ะ
โหใบ ซื้อไข่ สามพันได้ไหมอ่ะ อยากอยากรู้ว่าไอ ไข่สี่พันเก้ามันคืออะไรวะ อยากรู้อ่ะ
ไบจะเอาตามเอวาหรือว่าจะเอาที่ไบอยากได้ก็แล้วแต่
เอาสี่ร้อยด้วย
นี่เกือบได้ไอ้ตัวนั้นแล้วอ่ะตัวแหละ
สุ่มแค่ครั้งเดียว
ใช่ใช่เดี๋ยวยื่นยื่นเหมือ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 นยื่นแบบย้ายตามตามปกติที่
นี่มาสุ่มกัน
เดี๋ยวผม
เอ้ยเอ้ยโอ้ยตัวนี้โอ้โห
ใช่ใช่
ขออีกรอบแล้วกัน
เออ
โอ้
รู้กัน
ยไม่อ่าขออนุญาตอีกรอบ
ไอ้ใบรู้ไหม
อ่ะ
บายบายบาย
บอกว่าขอย้าย
ฮึ
บายรู้ป่าว่าปกติไอ้วาจะใช้ตัวที่มัน
เอ่อปรับปรุงระบบหาภายในอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะถูกปะล่ะก็พี่ปรับปรับปรับปรุงไง
ตัวใหญ่ๆเอาไว้ขี่เล่นใช่ไหม
ปรับปรุงย้ายย้ายนงย้ายแมวใช่ไหม
เออสวย
แต่ครั้งนี้ว่าไม่
แต่แต่แล้วแล้วแล้วต้นแล้วต้นบักอะต้นบักจะย้ายไหม
ครั้งเนี้ย ไอวาจะเป็น ไอวาจะเป็นนักสืบ หรือว่าจะไม่เรียกว่านักสืบก็ได้เรียกว่าคนขี้เผือกก็ได้
ย้ายไปกี่ต้น
หาขี้เผือก
เพราะว่ามีนกส่อง
อ่า
ใจ
อ๋อ
เรามีนกส่องทางไกล
ถ้าต้นสุดท้ายถ้าต้นสุดท้ายเดี๋ยวก่อนนะ
เพราะนกตัวนี้ตัวจิ๋วมากแล้วพอเราขึ้นไปนั่งตัวเราก็จิ๋วตามนกด้วย
แหม
ใช่เหรอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเอานกไปส่องไบร์ทว่าไบร์ททำอะไรอยู่ไบร์ทไม่เห็นไอ้วาแน่
อืม อืม
เห็นแล้วตอนน่ะ
ย้าย เออ เอาไงดีวะยื่นไปให้แสนไหมพี่
แล้วแล้วเอวา
ไม่เห็น
เอวาไม่เห็นใบหรอกว่าใบทำอะไรอยู่
เฮ้ยไม่ใช่ดิย้ายให้ฟ้าผ่าแค่นั้นอ่ะ
เอวาเห็น เห็นเห็นเห็นเอวาเห็น เอวาเห็นไบร์ท
อ๋อใช่
ใบใบก็เห็นเอวา
แม่มันมันขยับไปไกลแค่ไหนวะพี่
มันไม่ได้ตัวใหญ่
ต้น
กูเห็น
เอวาจะเนียนไปกับ
อุ้ย
ตัว
ธรรมชาติ
ต้นเดียวก็ยื่นปรับปรุงอย่างเดียว
ตัวตัวสีแดงอะตัวสีแดง
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ตัวเอวา
เดี๋ยวผมช่วยคุยกับพี่เอให้ เออครับเพราะว่าเพราะมันแค่ต้นเดียวเองเถอะ เออ งั้นงั้นพี่จะแพลนการย้ายต้นบักทั้งหมดเลยนะ
ตอนนี้สัตว์เลี้ยงกูมีโคตรเยอะอะ เอวาไบไบอยู่นี่ไบอยู่นี่บินบินมาหาหน่อย
อ่า เออ ใช่
เฮ้ยเอวาอันนี้นกอะไรอะเนี่ยนกแหละ นี่นี่
ไบร์ทจะต้องไม่เห็นเอวา
ย้ายเลย มันมัน
ไม่เห็น
มันจะได้จบจบไป
มึงทำอะไรอ่ะ อืมทำอะไรอ่ะเอวาอย่าหนีสิ อย่าหนีสิ
มีอะไร
เปล่าไม่มี เดี๋ยวไปซื้อไข่ก่อน เดี๋ยวซื้อ
เราเปลี่ยนเป็นนกส่องทางไกล
เดี๋ยวซื้อไข่แปดร้อยมาเยอะ
เอวาจะไปเผือกคนอื่น
ๆโอเคไปเลย แล้วแต่เอวาเลย
จะไปเผือกเรื่องชาวบ้าน
<laughs> ไปเลยไปเลย
เอวาจะไปเผือกเรื่องชาวบ้าน
ไปเลยไปเลย เลือกเลือกชาวบ้านโอเค ไปเลยไปเลยไปเลยเชื่อไปเลยไปเลย
จะไปเผือก
เอ้ยไป
จะไปเผือกเอวาจะไป เผือก
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย
ฮะ
ไปเลยไปเลย
ใบไม่อยากให้เราอยู่เหรอ
อยากอยากอยากให้เฝ้าน่ะ แต่เอวามีมีมีภารกิจไม่ใช่เหรอ
อืมเนี่ยก็เผือกไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยแหละ
อ๋อ เอวามามาชมสัตว์เลี้ยงไบร์ทหน่อยไหมไบร์ทเผลอซื้อมาเยอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวไปแป๊บ
แล้วแล้วมันเต็มบ้านหมดเลยอะ
อ้าว แป๊บนึง
<coughs> เนี่ยไม่เชื่อลองมาดูดิ
เอวาอยาก เอวาอยากให้บ้านเอวาโล่งๆโจ้งๆอ่ะ แป๊บนึง
เอวาไม่เชื่อลองมาดูบ้านไบร์ทดิ ไม่มีแต่ไดโนเสาร์อ่ะ
บ้านไป <laughs> ไดโนเสาร์หัวโล้น
รกรกไปหมดเลยอ่ะ แล้วมันมีในไดโนเสาร์คอยาวด้วยนะ ไม่เชื่อลองลองมาดูดิเพียบเลยอะ
ไบร์ทไม่เห็นเอวาแน่นอน ไบร์ทไม่เห็นเอวาแน่นอน
เห็นเอวาบินไปไหน อืม
ว้า
ไม่ ไม่ไม่มันเห็นชื่อมันเห็นชื่อ
ว อ๋อชื่อ เอ้าทำไมทำไมตรงนี้เต็มแล้วตัดภาพมาที่บ่อน้ำโล่งโจ้งเลย
อะไร
คือแบบตรงตรงที่ใบยืนอยู่อะคือแบบสัตว์เต็มมากแต่ตัดมาตัดมาตรงบ่อน้ำคือแบบโล่งโจ้งอะ
เดี๋ยวไปซื้อไข่ก่อนนะ
ไปซื้อไข่สัตว์น้ำมา
ใช่
นี่คือคำสั่ง
แต่แต่ไม่รู้ว่าเขาขายไหม
ซื้อมาให้หมด ซื้อจนกว่าตังซื้อจนกว่าตังใบจะหมด
มัน มันมันมีอยู่แค่สองอัน ตังตังกูจะ
ก็ซื้อมาให้หมด
เออก็ซื้อมาแล้วไง เรียบร้อย ซื้อมาแล้ว ไม่ใช่ลอง
ตอนนี้ก็มีเพชรตอนนี้ก็มีเพชรหนึ่งพันหนึ่งพันหกเพชร แล้วก็มีตังหนึ่งหนึ่งล้านแปด
โอ้โห
แปดหมื่นห้าแสน เออตังเยอะไหม
เยอะไม่แต่แต่ลองมาดูบ้านไว้ดิ <laughs> โคตรโคตรโล่งอ่ะเนาะเนาะโล่งจัดเลยเนาะ โล่งโล่งกว่าบ้านคนอื่นเขาเลยอะ คนโล่งอ่ะอ่าผมมองไปทางไหนก็
โล่งแปลว่า
ยังสงสัยอยู่เรื่อง
ไว้โล่งแปลว่า
ที่เนี่ยเขาแปลงอ่ะ
โล่งแปลว่าอะไร
โล่งมากมา ก โล่งของ
โล่งแปลว่า
นั่นแหละโล่งของโลกอ่ะ โล่งมาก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 
เออ
มันมันมันมีเรื่องของพวก
เออตรงเนี้ยตรงตรงตรงเนี้ยโล่งแต่ตรงเนี้ยไม่โล่ง
สิ่ง
ตรงนี้คือแบบสัตว์เยอะมาก
ใช่ถูกต้อง
ส่วนตรงนี้คือแบบสัตว์ไม่มีเลยไม่มีไม่มีสัตว์เลยแม้แต่ตัวเดียวเลย
ใช่ มีแต่ตัวสีแดง
ไหนวะ ตัวสีแดง
น่ะไอตัวใหญ่สุดอะ เนาะ
อ๋อตัวเนี้ยเหรอ
เออมีแต่ตัวนั้นแค่ตัวเดียวมันโล่งมากเลยนะครับ
แล้วก็มีมะม่วงใบด้วยนะมะม่วงอ่ะมะม่วง
เอวาเดี๋ยวไว้ขอเก็บไปขายก่อนนะ
แต่ตอนนี้
เอวาจะสอยใบให้ใบไปอยู่กับร่างมะม่วง
ตอนตอนนี้พี่พี่ค่าไฟโดนเดือนเดือนไหนวะ
โหโล่งเลยโห
ติดให้หมดเลย
เหลือไม่ถึงหมื่น
ไอ้ใบเอวาอยากขี่ตัวเนี้ย
เสียดาย
อุ้ยรัก
ตัวไหน
ถ้ามีตังค์ซะหน่อย
รักเลยรักแล้วไปดีกว่า
ขอขอเปลี่ยนเป็นอัตราเอ้ยแต่แล้วกลางวันมีคนอยู่บ้านอยู่บ้านไหมถามก่อน
ไปผิดทาง
อืม
มันเป็นอย่างนี้พี่ถ้าเกิดอ่าเดี๋ยวผมยกอย่างเช่นเซเว่น เซเว่นเนี่ย เขาอัตราตั้งต้นอ่ะหม้อแปลงตั้งแต่ร้อยขึ้นมาเนี่ยคืออัตราสามซึ่งคือบ้านพี่อัตราสามนะ
เอาสัตว์เลี้ยงค่ะ
สามกับสองสี่คืออัตราสามนี่คืออยู่กลางนะครับ
เราเป็นเราเป็น เครื่องบินสายการเผือก
ทีนี้ ภายหนึ่งในหนึ่งรอบปีมันใช้ไฟไม่เกินสามสิบกิโลวัตต์
ไปอะ
ฮะ
ซึ่งตอนนี้บ้านพี่เป็นอย่างนั้นแต่พอมันร่วงลงมาตอนนี้มันกลายเป็นอัตราสองถูกไหมพี่
สายการเผือก แล้วเครื่องบินสายการเผือก
แต่พอเป็นสองเนี่ย มันเป็นสองหนึ่งหนึ่งสี่เขาเรียกว่ากิจการขนาดเล็กธรรมดา
เดี๋ยวใบจะลองขายทั้งหมดดูดิตัง ตอนนี้ตังไว้มีอยู่หกหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ
แต่ไม่ใช่อัตราสองคิว เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียค่าไฟก็เหมือน
นี้ขายหมดนี่ ได้เท่าไหร่
ก็เป็นอัตราสองธรรมดาพี่
โอ้แปดหมื่นหนึ่งพันแปด
แต่ทีเนี้ย
ตัว
หมื่น
ตัวไอตัวแรงๆอย่างตัวหนึ่งพันตัวร้อยห้าร้อยอะไรแบบเนี้ยไม่ได้
แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเอ่อ ถ้ามีคนที่ เขาไม่ได้ใช้ไฟกลางวันแต่เนี้ยเซเว่นเนี่ยแต่เนี้ยมันมีเรื่องไฟ
ได้ตัว กา
อ้าว
เข้ามา
ไหนไว้
ที่มา
โอ้
ขอลองหน่อย
เปลี่ยนอ่ะ
ย
มันมันมันต้องหนึ่งสอง
ตัวตัวแรงๆก็อยู่ข้างๆไหนตัวสีขาวที่มันแรงที่สุดก็อยู่
อืมแต่
ไหน
ข้างๆ
ไหน
ดู
ไอตัวสามร้อยห้า
ไปขอลองหน่อย
พี่เข้ามาจริงอ่ะแล้วพี่
สิบก็อยู่ข้างๆทำไมไม่ได้ทำไมได้ปลาหมึก
ค่าไฟจะลงแบบ
โอ้ย
อีกเยอะ
ใบใบได้ได้ตัวไอ สัตว์น้ำอ่ะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย เนี่ย
จะร้องไห้อะ
เอางี้พี่
เนี่ยเนี่ย
ทำไมได้ตัว
อย่างบ้าน
เนี่ยเนี่ย
กาก
ผมอ่ะ
ใบได้ตัวเนี้ย
นานๆอยู่กลางวันทักทีถูกป่ะ
เฮ้ยไอ้ไบร์ทดูสิสัตว์เลี้ยงไอ้วาติดอันดับด้วยอ่ะ เพราะมันตัวใหญ่
เฮ้ย ใช่โคตรของโคตรใหญ่อะ เอวา
ใช่สัตว์เลี้ยงวัวตัวใหญ่เอวายังไม่ขายด้วยที่บ้านเอวา
เอวา
ที่บ้านเอวายังไม่ขายด้วย
เอวา สัตว์บกคิดว่าตัวนี้ใหญ่ไหม
ไหน น่า
ดู
จิ๋วมาก
เล็กมากเลยเหรอ ฮะ
เออ
เฮ้ยเอวามันมีคนขึ้นมาแทนเหรอ
ไหน เอ้ยเออมันมีคนขึ้นมาแทนอ่ะด้วยไง
เอวา ไปไปหาไข่ทำให้สัตว์เลี้ยงเอวาใหญ่ขึ้นเลย
ไม่ได้ไม่ยอมจะต้องไปทำให้ไข่ใหญ่ มีเงินอยู่หนึ่งล้านเอวาจะทุ่มทุกบาท เพื่อทำให้สัตว์เลี้ยงเอวาใหญ่ แต่สุดท้ายใหญ่หนึ่งกิโลจบ
เจ็ด ฮะ อะไรนะ
สัตว์เลี้ยงเอวาหนึ่งกิโล
หมื่นกิโล
หนึ่งกิโล
อ๋อ <laughs> หมื่นกิโล
ถ้าเราฟักตัวนี้ตัวละเก้าแสนเอวาจะรวย
อ่ะฮะ
ไปว่าปะ
ไบร์ทคิดว่าไบร์ทจะฟักตัวละ อุ้ยตัวนั้นมันไม่มีอ่ะไอหกหมื่นเก้าอ่ะ
ไอ้ไบร์ทไอ้วาซื้อไข่ไข่ตัวละเก้าแสนมาไอ้วาคิดว่าถ้าไอ้วาขายได้น่าจะรวยเนี่ย
อู้ รวยเขารวยรวยนักรวยหนา แบบนั้นเลยอ่ะ
เอวาจะลองเอามาฟักดู แต่ก่อนแรกจะต้องท่องนะโมสามจบ
นะโมนะโมตัสสะ
ไอ้ไบร์ทไอ้ไบร์ทมาเป็นพระให้หน่อยดิไอ้ไบร์ทมาเป็นพระให้หน่อย
อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวเอาไปเป็นพระให้แล้วแป๊บ
เอวาจะเอาสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเอวามา มาบูชา ให้เอาสัตว์ตัวนี้มาบูชา โอ้ยอย่าหัวทิ่มดิจะบูชา
เดี๋ยวพระพระกำลังขี่พระกำลังเดินไปอย่าง รีบ
พระมาเร็วๆพระขี่พระขี่เจ็ตสกีมาได้ไหมพระ
น่ะขี่ไปอยู่น่ะ พระมาแล้ว โคบมาเหยียบ
ข้าจะบูชาสัตว์นี้ให้แก่เจ้า
ปัง
แต่ข้าขออย่างเดียว ข้าขอให้ไข่ฟองนี้ ถือดิไข่อะถือดิ ข้าขอให้ไข่ฟองนี้เติบโตมาเป็น ตัวที่ใหญ่
ผู้ที่แข็งแกร่ง แถมใหญ่
ถูก
ใหญ่มาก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 
แล้วจะ ต้องใน ใน เออใน เออใน ในบา
ในจักรวาล
ในจักรวาลนี้มันต้องใหญ่ถึงหนึ่งพันกิโล
ไม่ร้อยล้านกิโล ไป เอาแล้ว
โยนไข่ลงไปแล้ว
ไปโยน เรียบร้อย
ไบร์ทบอกว่าขอให้ได้ตัวเรนโบว์ด้วย
ใช่ อุ้ยไข่ใหญ่
สา
อุ้ยไข่ใหญ่
นะโม สาธุ
เนี่ย
สาธุเก้าเก้า
เอวะไข่ไข่โคตรใหญ่อ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่โคตรตัวใหญ่เลยร้อยล้านกิโลแล้ว
พี่ไบร์ทอันนี้อันนี้ถือว่าตัวใหญ่นะ เพราะว่าแรกเกิดมาตัวมันจะเล็กจิ๋วมาก แต่แรกเกิดมาตัวโคตรใหญ่อะไอ้ไบร์ท
ใช่ เออใช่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 
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวพระขอกลับ
เก่งมากลูกพ่อเก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวพระ พระขอกลับก่อนนะเสร็จและเสร็จธุระเอ๊ะ
เดี๋ยว
ไปก่อนนะถ้ามีอะไรเรียกได้
ไม่มีตังค์